สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าโอ้โหแม่พอคลิปมาได้เสียงใสเลยอ่ะเมื่อกี้บอกหัวฟูเห็นกล้องไม่ได้
สวัสดีค่ะ เห็นกล้องไม่ได้
เป็นไงฮะคลาส eBay สองวันตอนตอนแรกสนใจที่ถามผมสนใจเรียนอะไร
ก็สนใจเรียน eBay นี่แหละค่ะอาจารย์ใช่
eBay อยู่แล้วใช่ป่ะของพี่อะ มาหมดเลย ใช่ไหมนี่มาหมดเลย แล้วทำไมถึงสนใจสองวัน
เพราะว่าคืออยากลงมือทำเลยอะ
อ่า
อืมจะได้จะได้จำได้
แล้วสองวัน ตอนนี้มันสองวันเต็มแล้วถามมาคิดว่าสองวันกับหนึ่งวันต่างกันแค่ไหน
ต่างมาก <laughs> คือหนึ่งวันนี่เหมือนเราคงจะได้ฟังอย่างเดียวอะแต่เราไม่ได้ลงมือทำเยอะมาก
ยังไงอะ ใช่จริงๆข้อมูลมันเยอะไหม ถ้าถ้าเป็นแบบหนึ่งวันน่ะรับรองฮะคุณนั่งดูอย่างเดียว
อ่ะ มึน
ไอโอก็ไล่ไปไอโอก็พูดไปไอโอก็พูดแต่มันเหมาะกับคนที่เป็นคอมแล้ว
ใช่
ใช่ไหมแต่เราเป็นไง skill คอมพิวเตอร์อาจจะไม่ค่อยสูงใช่ไหมถึงเรื่องสองวัน
ใช่
แล้วคิดว่าเป็นไงพอสองวันมันขยายเวลามากขึ้นแล้วการใส่ข้อมูลก็ยังเยอะไหม
ก็ยังเยอะแต่มันก็ยังจำ
ก็ยัง ยังยังได้ลงมือทำอ่ะ
ใช่
อ่า
จำแม่นกว่า
คือคือมัน
การการที่แบบบางอย่างบางบางหัวข้อแล้วเราได้ผ่านมือเช่นเมื่อกี้ลงรูปลงคลิปเห็นไหมตอนแรกดูว่าเหมือนยากแต่พอทำจริงๆมันเป็นไง มันยากเกินไปไหม
ก็ไม่ยาก
ไม่ยาก
เอ้บางทีเห็นพอผมยังไม่ทันอะไรมามีรูปสองรูปสามละคลิปตอนแรกบ่นมันยากยากยากเอาคลิปลงเฉยเลย
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เมื่อเมื่อวานก็มีเวลาในการหาของด้วย ย้อนไปเมื่อวานนิดนึง ยังดีพี่กลับไปหาของแต่ไม่ต้องบอกว่าของอะไรแล้วนะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยกลับไปทำการบ้านหรอกแต่ผมบอกไว้กันพี่กลับไปทำใช่ไหม ก่อนมาเรียนเชื่อป่ะคิดป่ะว่าก่อนมาเรียนอ่ะก่อนมาเจอกันอ่ะไม่มีไอเดียในการหาของจริงไหม
ใช่
เป็นปัญหาไหม
ใช่
จะขายของแต่ไม่รู้จะขายอะไร
ใช่
แต่ผมมีเครื่องมือให้ไหมเทเลพีให้ไหม
มีให้
ไอ้ลิงก์นั่นแหละลิงก์ที่กดอะไรก็ได้อ่ะมีไหม
มี
ดียังไงถามหน่อย อ่ะบอกหน่อยกลับไปใช้แล้วอ่ะ
มัน มันมันมันเหมือนมันเฉพาะทางมากครับ
อ่า
มันเหมือนสำเร็จรูปมาให้ด้วย
<laughs> สำเร็จรูปคลิกอย่างเดียว
ครับ ครับ
พอเจอของลูกแล้วพี่รู้สึกไง
อ่า
ไม่ต้องบอกว่าอะไรนะ นะใกล้ตัวแค่ไหนผมบอกว่ามันใกล้ตัวไง
ใกล้ตัวมาก
อ้าวนอกจากของลูกมีอย่างอื่นอีกไหมที่มันใกล้ตัว
มันมีเหมือนกับใต้โต๊ะใต้ตู้ใต้เตียงตามมุมห้องมันมีหมดอะนะ
เต็มบ้านเลยเหรอ <laughs> ต้องกลับไปกดแล้วนะ
<laughs> กลับไปรื้อบ้านดู
มันเป็นไงพี่ความรู้สึกเป็นไงพอเห็นว่ามันขายได้จริง
ก็ความรู้สึกว่ามัน มันก็น่าจะมีก็เรียกมีกำลังใจขึ้นมาหน่อย
อ่า
อ่า
ใช่ไหม
ก็เพราะแต่ก่อนเคยเหมือนกับสมมติว่าขายเมืองไทยมันเหมือนกับ อะไรมันก็ขายยาก
อืม
แต่มาดูอย่างนี้ดูเหมือนมันง่ายกว่า
ตลาดมันใหญ่ไง eBay
อ่าใหญ่กว่า
ตลาดมันใหญ่แล้วก็มีคนชอบของประหลาดประหลาด
ใช่
นอกจากไอ้ไอ้ลิงก์ที่เรากดเมื่อวานที่ผมเปิดให้ดูเรื่อยๆก็เป็นไง แต่ละอย่างก็เป็นไง ก็ขายได้เรื่อยๆใช่ป่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ไอเดียขายของเริ่มเป็นไงมากขึ้น
ขายได้ เยอะเยอะขึ้นเยอะขึ้น
เยอะขึ้นเนาะ เยอะขึ้นนะครับเทคนิคการดูแลลูกค้าเอาใจใส่ให้เขากลับมาซื้อซ้ำสำคัญไหมเมื่อวานที่ให้ทำ
สำคัญมาก
สำคัญมาก
การสร้างลูกค้าประจำสำคัญแค่ไหน
สำคัญมาก
ที่สุดแหละ
ที่สุดนะโอเคนะแล้วเมื่อวานเราได้เก็บข้อมูลลองฝึกเก็บข้อมูลใช่ปะก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ อืม จัดโปรโมชั่น ขอข้ามแล้วกันไม่ต้องพูดมาก อ่ะ วันนี้จริงๆเนี่ย จริงๆเลยวันนี้นะ ทั้งวันเลยนะ ลงขาย
อืม
ตั้งแต่เก้าโมงวันนี้ไม่มีเลทกันด้วยนะ เก้าโมงมาเปิดเลยนะ กี่โมงแล้วเนี่ย บ่ายสาม ทั้งวันเลยวะ
ทั้งวัน
หกชั่วโมง
หกชั่วโมงลงขายอย่างเดียวเลย <laughs> ไม่ไปไหนเลย ใช่ไหม อาจจะมีเวลาผมรับโทรศัพท์บ้างนิดหน่อย จริงๆแล้วลงขาย ebay พอเราเริ่มทำเนี่ย หลายๆส่วนจริงๆมันยากไหม
ไม่ยาก
แค่ไม่เคยทำ
ใช่
มันใช่มันไม่
ใช่ไหม
คือมันเป็นภาษาอังกฤษหมดอะ
อ๋อ มันเหนื่อยตรงนั้นใช่ไหม
เรื่องเรื่อง คือมันก็อาจจะต้องอธิบายให้ฟังทีละหัวข้อ
อ่า แต่เราก็อธิบายนะ
ครับ
เราไล่กันนะ และอย่างอ่ะ เทเลพีคช่วยในเรื่อง keyword ด้วยปะ แม้เราไม่เก่งภาษา เราไม่รู้จะหา keyword ยังไง แต่เรามีเครื่องมือหา keyword ไหม
นี่
วิเคราะห์ได้ด้วยปะ
เพราะได้ด้วย
เปอร์เซ็นต์การขายออกรู้ใช่ไหม แล้วเรามาเสียเวลาภาคบ่ายกับการลงลงขาย ไอ้ตรง detail เนี่ย สองชั่วโมง ผมถึงบอกไปกินข้าวกันก่อน สิบเอ็ดโมงครึ่ง <laughs> เพราะมันยาว ถ้าเราคุยระหว่างทางแล้วเดี๋ยวเออ มันระหว่างทาง ใช่ไหม การลงขายแบบนี้พอได้ทำกับมือรู้สึกไง ไอ้ตรงหน้าลงขายเนี่ย ถ้าสมมตินะ สมมตินะ ไม่ต้องคิดที่เราลงลงนะ เห็นภาพที่แบบเป็นโพสต์อย่างเงี้ย แบบสำเร็จรูปอะ คุณว่ามันยากหรือง่าย
คิดว่าง่ายตอนแรกตอนแรกคิดว่าง่ายเหมือนเฟซธรรมดา
ง่าย
ปุ๊บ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 แต่พอเวลาเวลามาในมันไม่ใช่
อืม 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 แต่มันยากเกินไปไหมล่ะ
ไม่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 เกินไม่เกินไป
เออ มันก็ไม่ได้เกินไปนะ
ครับ
พอได้ทำจริงๆมันก็เป็นไง ก็ไม่ได้ยาก แต่นิดนึง มีตัวนึงที่ผมไปเป็นการบ้าน ขายได้ก่อนแล้วมาเรียนก็คือตัวแคตตาล็อก ที่เราดูคลิปอย่างเดียวตอนนี้แคตตาล็อกอยากทำไหม
อยากท
อยากทำตัวนี้
แต่มันต้องมีสินค้าก่อนปะ
ใช่
เออ ก็เลยให้ไปโพสต์ก่อน ขาย ถ้าขายได้โพสต์ได้มั่นใจนะ มาเรียนแคตตาล็อกตัวตัว
ครับ
น่าจะ work ไหมแคตตาล็อก ถ้าได้เสริมไปในสินค้าเราด้วย
ำโอ้ย
work นะครับ คนนี้ใช้โปร แต่เพื่อนยังไม่มา อืม คุ้มเลยพี่เนี่ย สองคนหมื่นสอง
ฮ่าฮ่าฮ่า
อืม
ไม่รอแล้วเพื่อนช้า <laughs> สิบห้าวันทำอะไรได้ตั้งเยอะ
ไม่รอแล้วเพื่อนใช่ไหม เดี๋ยวกลับไปโม้ไงโม้เพื่อนเลยโม้แก แกดูดิ นี่แก เอ้ย ดูจะปลุกก็จะมาไม่มา นะ คนนี้ใช้โปรควบ Amazon ก็กดลดไปเยอะอยู่แหละ ใช่ไหม
แล้วอเมซอนเดี๋ยวอีกอีกสักสอง
<laughs> เอา eBay ให้รอดก่อนใช่ไหม เอา eBay ให้รอดก่อนใช่ไหม ผมถามหน่อย ความรู้สึกของเงินที่เสียไป ถามว่าคุ้มไหม
คุ้มค่ะ
อ่ะ ของ ของเราเสียไป หกพัน เพราะมันหารสอง ยิ่งคุ้มด้วย หกพัน ถามว่า แต่เอาสมมติถ้าสมมติคลาสจับมือ เก้าพันเก้าร้อย อ่ะ สมมติคลาสแบบราคาปกติ เก้าพันเก้าร้อย กับสิ่งที่ได้ไปอ่ะ คุณว่ามันเหมาะสมกับราคาต่ำกว่าหรือมากกว่า อืม
จริงๆมันคุ้มค่ากว่า
มากกว่าเก้าพันเก้าร้อย
สิ่งที่ได้อะมันมันเยอะกว่าเก้าพันเก้า
อีกป่ะ จริงเหรอ
ใช่
อ๋อ น้องพี่อ่ะ
ผมก็ว่ามันก็คุ้มนะคุ้มกว่าเยอะ
อืม อ่า แล้วมาเรียนซ้ำได้ด้วยนะ
มาซ้ำได้ด้วย
ใช่ไหมวันเดียวก็มาได้นะ เทเลพิกก็คุ้มยัง
แค่ therapy ก็คุ้มแล้ว
ใช่ไหม ได้ใช้ ใช้ ใช้เทเลพิกได้ด้วยนะครับ ก็นิดนึงบอกคนที่ดูคลิปสั้นๆ สักสิบยี่สิบวิ เคยดูคลิปสอนปะ เคยดูคลิปสัมภาษณ์ปะ
ยังไม่เคย
ไม่เคย
คือ
เคย อ่ะ บอกหน่อย บอกคนดูคลิป เคย เคยดูใช่ไหม
อ๋อเออจะได้พอศึกษา
ตอนนั้นคิดไหมว่าเฟกหรือ หรือสัมภาษณ์จริง อ่า พี่คิดว่าไง แต่ครั้งแรกเลยที่พี่ดูอ่ะ
ผมว่าสัมภาษณ์จริงเพราะมันมีหลายคลิป
อ๋อ อ่า คิดว่าสัมภาษณ์จริงแต่ตอนนั้นรู้สึกไง
เพราะว่าเพราะ
ตอนที่ดูรู้สึกไง
ไม่ผมผมดูผมดูก็ดูเยอะก็รู้สึกว่าก็ก็ถ่ายสดอ่ะ
อืม ใช่ไหม นี่เรากำลังสดอยู่นะเทคเดียวนะ
คิดคิดไม่คิดว่าน่าจะเป็นจริงเพราะว่าเคยเข้าไปสัมผัสแล้วทำเองไม่ได้หนังสือซื้อมาแล้วมันทำเองไม่ได้
<laughs> อ่ะ อย่างนั้นบอกคนที่กำลังดูคลิปเหมือน เหมือนพี่ตอนนั้น
จะจะบอกว่าหนังสือช่วยอะไรไม่ได้
อ่ะ นะ
<laughs> อย่าไปทำเลย
กี่เล่ม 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 กี่เล่ม
ซื้อมาหลายเล่มอยู่
หลายเล่มอยู่
มันทำไม่ได้คือลองลองลองแล้ว
มันมันไม่หรอกหนังสือมันถามไม่ได้พี่
ใช่
หนังสือมันถามไม่ได้
คือมันลึกกว่านั้นมันมีอะไรที่มันลึกกว่านั้น
ลึกกว่าหนังสือไหม เยอะกว่าหนังสือไหมวันนี้
มันจะลึกกว่าหนังสือเยอะ
เยอะนะ โอเค
ครับ
บอกคนที่ดูคลิปหน่อย ที่กำลังสนใจเรียนที่เนี่ย บอกเขาหน่อยว่า ebay มันน่าเรียนยังไง
ก็ก็ ใช่ eBay น่าเรียนอยู่ก็ฝากฝากแนะนำมานะไม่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 ได้โปรโมทหรือเชียร์อะไร
อืม วันนี้โปรโมทแล้วแหละพี่ โปรโมทกันตรงโต๊ะแหละแต่เอาที่เราสัมผัสดีกว่า
<laughs> ก็ก็ ก็คือ
เอาที่สัมผัส
ก็คือวันเดียวไม่รอดแน่ๆแนะนำสองวันดีกว่า
อ๋อ แล้วสมมติถ้าเขาเก่งคอมอ่ะ
เก่งคอมผมว่าไม่ไม่น่าได้สองวันไอ้ยวันเดียวก็ไม่น่าได้
อืม ผม ผมว่าคนเก่งคอมมาได้
แต่ว่านอกจากว่าทำมาก่อนหน้านี้แล้วก็มาทวนนั่นนะ
อ๋อ โอเค
น่าอาจจะได้
โอเค
จะอยู่ที่ว่าเขาจะบอกเราหรือไม่บอกเราว่าเป็นมาอยู่แล้ว
ไม่ ที่ผมต้องการน่ะ เชียร์ให้เรียน <laughs> มันน่าเรียนไหม
ก็ถูกแล้วก็ถูกแล้ว
ใช่ ใช่
มาถูกแล้ว
อยากอยากให้มาลองลองลองดูอ่ะเพราะว่ามันมีจับมือทำด้วย
อ่า
ใช่แต่นี้มันก็ได้ผ่านมือใช่
ชอบไหมจับมือทำ อืม
ผมก็คิดว่ามานั่งมานั่งเรียนอย่างเดียวเลคเชอร์อย่างเดียว
ให้เวลาเลคเชอร์นะเมื่อกี้ ให้เวลาเลคเชอร์ด้วย ให้ทำด้วย
ใช่ใช่
ให้จดอะไรพวกนี้ด้วย อืม
คุ้มครับคุ้มผมว่าคุ้มนะ
คุ้มนะ
ครับแต่ถ้าถ้าไปต่อนะถ้าคุ้มถ้าไปต่อถ้าไปทำต่อคุ้ม
ขอบคุณครับฮะ อะไรนะอะไรนะ กลับมาเรียนซ้ำนะ กลับมาเรียนซ้ำต่อ
ครับ
โอเค ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ